ไปดูวอลเลย์บอลกันบ้างครับแม้ว่าจะยุติบทบาทจบบทบาทของนักกีฬาทีมชาติไปแล้วนะครับสำหรับสาวๆกลุ่ม7เซียนนะครับล่าสุดเนี่ยนะฮะก็มีการจัดกิจกรรมกันขึ้นมานะครับโดยทางด้านของกัปตันกิฟเนี่ยเปิดเผยบอกว่าตอนนี้ได้มีการวางโครงการเอาไว้นะครับสำหรับโครงการพี่สอนน้องครับจะเป็นการปั้นนักกีฬาเยาวชนจากทั่วทุกภูมิภาคเพื่อก้าวเข้าสู่เวทีทีมชาติต่อไปนะครับ
ค่ะ
นี่เป็นบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยครับร่วมกับทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจัดการแถลงข่าวการแข่งขันวอลเลย์บอลเยาวชน PEA ครั้งที่ 17 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยมีนักตบลูกยางสาวไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นปลื้มจิตถินขาวนุสราต้อมคำนุสราเนี่ยล่าสุดเตรียมจะเดินทางไปเล่นในลีกสหรัฐแล้วนะครับปีหน้าแล้วก็มีว่าที่คุณแม่อย่างกัปตันกิฟวิลาวัณย์อภิญญาพงศ์ครับ
ค่ะ
โดยกัปตันกิฟเนี่ยเปิดเผยบอกว่าการทำหน้าที่หลังจากจบทีมชาติไปแล้วเนี่ยนะครับตอนนี้กำลังเข้ารับการอบรมโค้ชนะครับแล้วก็กำลังร่างโครงการกับเพื่อนๆชุด7เซียนด้วยกันนี่แหละครับ
ค่ะ
เดี๋ยวจะมีโครงการแล้วก็ออกตระเวนไปตามหานักกีฬาจากทั่วทุกภาคครับมาเข้าแคมป์เก็บตัวโดยยังคงเน้นสไตล์คือบอลเร็วกับความคล่องตัวและที่สำคัญเลยกัปตันกิฟบอกว่ารอยยิ้มในสนามเนี่ยต้องมีฮะ
อืม
นี่คือเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของนักตบสาวไทยนะครับ
ถ้าใครตามเชียร์ตามดูแล้วเนี่ยจะเห็นเลยครับว่าเราแข่งขันไม่ว่าจะเป็นลีกใหญ่แมตช์ใหญ่แค่ไหนก็ตาม
ค่ะ ค่ะ
แม้ว่ากำลังจะเสียขวัญและกำลังใจ
อืม
ครับ
แต่ทุกคนก็เป็นกำลังใจซึ่งกันและ
ยิ้ม
โอ้สีหน้าดี
กันแล้วก็มีรอยยิ้ม
ค่ะ
มีรอยยิ้มนะครับเวลาที่ลงไปในสนามแล้วเนี่ยไม่ค่อยมีสีหน้าเคร่งเครียดกันสักเท่าไหร่
ไม่เครียดไม่เครียด
นะฮะก็เลยทำให้บรรยากาศการแข่งขันดีนี่เป็นเอกลักษณ์สำคัญที่จะต้องตามหาให้เจอครับแม้ว่าโครงการกับทางสมาคมของทีมชุด7เซียนนี้ยังคงร่างแผนกันอยู่แต่ว่าระหว่างนี้ก็ยังมีโครงการทีมชาติวอลเลย์บอล PEA สอนน้องนะครับซึ่งนักตบสาวไทยก็จะเดินสายครับไปถ่ายทอดความรู้โดยจะเริ่มต้นจากพื้นที่ภาคเหนือครับในวันที่ 14 และ 15 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับก็จะเป็นโครงการแรกที่จะเริ่มต้นขึ้นนะครับที่สนามกีฬากลางจังหวัดเชียงรายครับ
เป็นโครงการที่ดีนะคะที่เราจะได้เห็นนักวอลเลย์บอลหญิงชุดใหม่ๆขึ้นมาบ้างนะคะ